วันที่ 13 มีนาคม 2567 นางสุภาพรแก้วผักแว่นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอปะคำ และเจ้าหน้าที่ดำเนินการพาเกษตรกรจำนวน 10 ท่าน ศึกษาดูงานนอกสถานที่ ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ สวนทุเรียนคำใหม่ฟาร์ม โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่ศึกษาดูงานจาก Smart Farmer ตำบลโคม่วง ในการเปิดสวนทุเรียนให้เข้าเยี่ยมชม พร้อมแลกเปลี่ยนกระบวนการผลิตตั้งแต่การเตรียมดิน การดูแลรักษาการเก็บเกี่ยว จนกระทั่งการจำหน่ายผลผลิตในช่วงการผลิต 7 ปีที่ผ่านมาของสวนคำใหม่ฟาร์ม ซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก สวนทุเรียนคำใหม่ฟาร์มจะมีผลผลิตออกสู่ตลาด ช่วงมิถุนายน สิงหาคมนี้ทุกท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมได้นะครับ